วันนี้ฝนตกดีมากเลยครับเพื่อนๆ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนมาออกกำลังกายเยอะๆนะครับ เวลาฝนจะตกเราก็มักจะเป็นหวัดกัน เวลาร้อนเราก็มักจะไม่สบายกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าร่างกายเราปรับไม่ทันกับสภาพของธรรมชาติ แต่ครูดิษนะครับครูดิษแนะนำให้ทุกคนว่าวันนี้เราควรที่จะนะครับทำแบบนี้คือเราควรที่จะออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเราปรับสภาพตามธรรมชาติได้ทันนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายแบบนี้แล้วก็เราสุขภาพแข็งแรง เราปรับตามธรรมชาติได้ทัน เราก็จะไม่ป่วยนะครับ เราก็จะไม่ไปหาหมอเลยนะครับ ทุกวันนี้ครูพิดิษก็ทำอยู่นะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนที่คุณรักด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ